ครีมโทนาฟมีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
ปล่อยผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังอย่างต่อเนื่องสำหรับสาวกีต้าร์ นิภาพรล่าสุดกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าบ่มีหม่องยืนน้องก็สิถอย ซิงเกิลนี้ปล่อยไปแล้วกระแสเป็นยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
ล่าสุดนะคะ ก็กีตาร์ก็เพิ่งปล่อยเพลงบ่มีหม่องยืนน้องกะสิถอยไปนะ ก็เพิ่งติดชาร์ตอันดับที่ 3 ของ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะ
อ่า
แฟนๆแบบทุ่มเทมากๆเลย <laughs> ขอเพลงเข้ามาเยอะมากๆ
อ่า
จนเพลงกีตาร์แบบติดชาร์ต10 อันดับเพลงดังเลยค่ะ
อ่าแล้วเพลงเนี้ยมันเป็นภาคต่อเพลงที่แล้วไหมหรือไม่เกี่ยว
เพลงนี้ไม่เกี่ยวกันค่ะ เพราะว่าเพลงแรกจะเป็นเพลงนักร้องลูกแม่ค้าก็คือเพลงที่บอกถึงตัวตนของกีตาร์ใช่ค่ะ เพลงที่สองบ่มีหม่องยืนน้องกะสิถอยเป็นแนวเพลง อกหักเพลงเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาใจวัยรุ่นหน่อยใช่
ร้องยากร้องง่ายกว่าเพลงที่แล้ว
ร้องยากกว่า <laughs> ความยากของเพลงนี้ก็คือ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เขาเรียกว่าอะไรอะทำนองเพลงแนวเพลงด้วยค่ะ แล้วก็เทคนิคทุกอย่างที่แบบ ครูสลาเป็นผู้ไกด์เป็นผู้ออกแบบให้ร้องแบบนี้ใช่ค่ะ มันยาก จังหวะอะไรทุกอย่าง <laughs> ยากไปหมดเลย
ท่อนไหนท่อนไหนแบบใช้เวลากับมันมากที่สุดเลยท่อนไหน
ท่อนสุดท้าย <laughs> ท่อนสุดท้ายจะเป็นแบบท่อนโชว์ลูกคอเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่า
ใช่ เราต้องแบบเก็บทุกเม็ดตามที่แบบครูออกแบบไว้
มันยาก เออตอนแรกเราเล่นดีไซน์เองแล้วมันไม่โอเคอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ก็ ใช่ค่ะก็ครูให้ร้องอยู่ว่าจะลองร้องดูซิว่าอยากร้องยังไงครูก็บอกว่ามันง่ายไป
เอ
<laughs> กลัวมันง่ายไปก็เลยแบบลองร้องแบบนี้ซิอะไรเงี้ยโอ้ยหนูใช้เวลาในท่อนสุดท้ายท่อนจบนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงได้เราจะร้องได้
อ อ่า อ่า
กว่าจะร้องได้ใช่ฝากผลงานเพลงนะคะ ทุกๆผลงานเพลงของกีตาร์นะคะ ในอัลบั้มนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องลูกแม่ค้า บ่มีหม่องยืนน้องกะสิถอยซิงเกิลที่ 3 4 5 ต่อๆไปนะคะ ฝากแฟนๆทุกคนติดตามให้กำลังใจนะคะกีตาร์เข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ่มีหมองยืนน้องก็สิถอยให้อายหักเขา
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
หัวใจ เนาเนา สิไปเจ็บเอาบ่ให้ไผ
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่
ยา ช่วยกันร้องหน่อยนะคะ
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
ซาตินี้สิจำไว้
นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย